สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moon Light Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น Seven Day Daily สำหรับราศีกันย์ ประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ พฤษภาคมค่ะ Seven Day Daily เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา คุณกับใครคนนั้นสำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นโดยรวมนะคะ วันที่อยู่ใต้คลิปรับชมควบคู่ได้ทั้งไทยและตะวันตก แต่จะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักถามกันมาเยอะว่ารับชมได้ไหมดาวจันทร์ดาวศุกร์รับชมควบคู่ได้หมดเลย ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ลัคนาราศี แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลัก ไม่มีทางที่จะตรงกันในทุกๆรูปแบบนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้อาจจะสับกันได้นะคะ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ร่วมทำบุญผ่านทางการเช่าหินมงคลได้ ผู้อ่านไม่มีเว็บไซต์เพราะไม่ได้ทำเป็นการค้าค่ะ หินจะต้องทดสอบทุกครั้งว่าเป็นของแท้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิด Future Love ขอโทษค่ะ Future Love ไว้ก่อนเลยนะ <laughs> มีเขาเรียกว่าคีย์ตกนะ <laughs> มีคีย์ตกเล็กน้อยด้วย เอาละขอทราบ Future Love ราศีกันย์ คุณกับเขาวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ พฤษภาคม เป็นกำลังใจให้นะคะ ราศีกันย์และทุกๆราศี อยากได้อะไรคอมเมนต์มา เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ เอาละเริ่มกันเลย ขอทราบเรื่องราวความรัก ระหว่างคุณกับเขา ประจำราศีกันย์ที่รักของผู้อ่านค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรัก ระหว่างคุณกับเขา ราศีกันย์ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ พฤษภาคม ขอทราบเรื่องราวความรัก ระหว่าง คุณกับเขาค่ะ ราศีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเขากันหน่อย โอเค Four of Pentacles เขาคิดถึงคุณแต่แกล้งไม่คิดถึง พยายามหาคนทดแทนนะ แต่มันยังหาไม่ได้ ตัวคุณล่ะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยเหมือนรู้ทางกันนะ คุณเป็น Seven of Swords Six of Wands Justice Queen of Wands Queen of Swords ขอโทษค่ะ สวยมากและ Queen of Cups Six of Swords และด้านหลังเป็น King of Cups การ Offer Love คุณทั้งคู่รักกันและกันมาก มีความคาดหวังในกันและกันมากนะ เอที่การ offer นี่ขึ้นมาสูง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทุ่มเทในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ energy คุณก็เหนื่อยไม่เบาทีเดียวเชียวละนะ ตัวเขาเป็น Four of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles และ Five of Swords เขาคิดถึงคุณมาก พยายาม move on ค่ะ พยายามหาคนมาแทนที่ พยายามเดินจากไปไม่หันหลังกลับมา แต่มันก็ทำได้ทีละนิดทีละหน่อย Energy ระหว่างคุณกับเขาเหมือน no communicate นะคะ ไม่ได้คุยกันแล้วนะ Energy บทสรุปมันมาเป็น Five of Swords แบบนี้เนี่ยคือเหมือนไม่ได้คุย ถ้าคุยก็น้อยนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะบล็อกหรือทั้งคู่แหละไม่คุยกันเลยนะ ตัดสินใจบล็อกกันและกันนะ คืออาจจะไม่ได้บล็อกเป็นทางการ แต่คือไม่ยุ่งไม่คุย unfriend ไม่คุย unfollow ไม่ไลค์ไม่อะไรทั้งนั้นแหละนะ Energy ในเวลานี้พยายามเยียวยาจิตใจด้วยกันทั้งคู่ พยายามก้าวต่อไปด้วยกันทั้งคู่นะ แต่มาดูที่ฝั่งเขาก่อนค่ะ ในเวลานี้เขาเป็น Four of Pentacles คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินด้วยกันพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินธาตุลมมิถุนตุลกุม หรือธาตุอื่นๆก็ได้ ทีนี้ตัวเขาเป็น Four of Pentacles หมายความว่าเขามีคนคุย พยายามหาคนคุย พยายามหาคนมาแทนที่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นก็แล้ว แต่สุดท้ายก็เป็น Queen of Pentacles คือก็ยังคิดถึงคุณอยู่ดีแหละ ยังหาใครมาแทนคนคนนี้ไม่ได้นั่นเอง หรืออาจจะสับกัน แต่ energy มาจากฝั่งเขา Five of Swords เขาพยายามก้าวต่อไปค่ะ พยายามที่จะไม่คิดถึงอดีต พยายามที่จะไม่หวนกลับคืนมา เพราะ energy ธาตุดินนะคะ อีโก้มีเหมือนกันเนาะ ความไม่ยอมเอาชนะก็มีเหมือนกัน เพราะเป็น Queen of Pentacles จ้า ทีนี้ฝั่งตัวคุณว่าพยายามอ่านไม่ให้เครียดนะ รู้ว่าราศีกันน่ะเหนื่อยนะ เพลียมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหมความรักเนี่ยกับคนคนนี้นะ เออ เอาล่ะ Seven of Swords ตัวคุณก็พยายามก้าวต่อไปนะ คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าที่จะมีคนอื่นลางสังหรณ์ของคุณถูกต้องเขามี แต่มันยังไม่ได้ซีเรียสจริงจังขนาดนั้น เขายังหาใครมาแทนที่คุณไม่ได้เท่านั้นเองนะ พยายามหาอยู่ค่ะ แต่มันยังไม่ได้มีอะไรจริงจัง สุดท้ายก็ลงเอยเหมือนเดิมก็คือก็เงียบๆกันไปก็ประมาณนี้ ตัวคุณเองก็มีคนคุย ก่อนหน้านี้ก่อนจะบล็อกเขาตัวคุณเองก็อาจจะมีคนคุยด้วย หรืออาจจะสับกันได้เช่นเดียวกันนะ แต่ energy ออกมาบอกว่าคุณมีความรู้สึกลึกๆในใจมันเป็นที่ของความเอ็นนอยความน้อยใจว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเขาไม่สนใจในตัวคุณ เขา deception คุณ หรือว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่คุณรู้แต่คุณไม่อยากจะเปิดเผย คุณไม่อยากจะพูด คุณอยากจะลืมลืมแล้วก็จบไปซะเก็บสิ่ง เก็บไว้แต่สิ่งดีๆในความทรงจำและก้าวต่อไป คุณมีความรู้สึกอย่างนี้นะ ทีนี้ Six of Swords คุณอยากที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณอยากที่จะมีอะไรที่ดีกว่า คุณอยากที่จะก้าวไปจากตรงนี้ที่ดีกว่าเดิม Six of Swords ออกมาบอกว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่และ Justice จะเป็น New Karma นะ New Relationship อะไรใหม่ๆที่เข้ามาแล้วมันมีความชัดเจน มันเป็นสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับแต่แรก ซึ่งคุณหวังว่าจะได้จากคนคนนี้ แต่คุณยังไม่ได้นะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นเราควรที่จะก้าวต่อไปแล้วล่ะนะ ประมาณนี้ ตัวเขาในท้ายที่สุดนะ ปัจจุบันนะขณะนี้ก็คือเขายังเป็น Queen of Swords รอดูสถานการณ์ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว แค่รอดูว่ามันจะเป็นไปยังไงต่อไป เขามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันจบแล้วจริง ๆ หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เขาพยายามคิด พยายามมองดูสถานการณ์โดยรวม แล้วก็จะยังไม่ได้มีการ take action แม้ว่าจะคิดถึงคุณมากก็ตามนะ ทีนี้ตัวคุณเองเป็น Queen of Cups คุณพยายามที่จะก้าวต่อไป คุณก้าวไปข้างหน้า ในเวลานี้คุณอาจจะมีคนคุยและคุณรู้สึกถูกอกถูกใจคนคนนี้มากด้วย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แต่ในใจแล้วนะคะ คุณก็ยังรู้สึกดีกับคนคนนี้ คุณคาดหวังไหม ความรู้สึกเดิมยังมีอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้คาดหวังมาก เพราะคุณเหมือนคือมือน่ะถือถ้วยนะคะ Queen of Cups เนี่ย แต่ตาเขามองไปอีกทางหนึ่งนั่นหมายความว่า คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี New Love เข้ามาสำหรับบางท่านนะ ทีนี้ Six of Swords ออกมาบอกว่าต่างคนต่างก้าวต่อไปค่ะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตในช่วงเวลานับจากนี้อีก เจ็ด วันข้างหน้า น่าที่จะไม่มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งเขา แต่ตัวคุณมีการเริ่มต้นใหม่ มีการก้าวไปข้างหน้า move on แล้วก็อาจจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ รอคอยการออกเดทด้วยสำหรับบางท่าน King of Cups คือการ offer love ล่ะ King และ Queen ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอ soulmate ของคุณด้วยนะ หรือคนคนนี้เป็น energy ของ soulmate แทบจะกลั้นหายใจซะทีเดียว <laughs> แทบจะกลั้นหายใจเมื่อ มี Two of Wands ขึ้น อืม และ Three of Pentacles อยู่ตรงนั้น หมายความว่าราศีกันย์คะ คุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกระหว่างคนคนนี้กับคนคนใหม่ก็ได้ อีกสักระยะหนึ่งไม่นานหรอกผู้อ่านมองดูแล้วอ่ะ มันมีการ offer love เกิดขึ้น แล้วมันมี energy soulmate คุณอาจจะได้เจอ soulmate ต่างวาระกันก็เป็นไปได้ คนคนนี้น่าที่จะอาจจะมีโอกาสว่ายังอยู่ในชีวิต และอาจจะได้กลับมาพูดคุย ซึ่งเขาอาจจะกลับมาในเวลาที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนพอดีนะ ก็จะเป็น Three of Pentacles อ่า third party รออยู่ข้างหน้า คุณจะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีหนนี้มาจากตัวคุณนะ ไม่ใช่มาจากตัวเขา เพราะเขาจะเคลียร์คนที่คุยแล้วจะกลับมานะ ประมาณนี้ ขอเวลาเขาสักนิดนึงประมาณนี้ เมื่อเขารู้ใจตัวเขาเองดีแล้ว เขาเป็น Queen of Swords เขารู้ว่าเขารักและต้องการใครนะ เอาล่ะ มาดู Future Love กันเลย Future Love ของคุณ Ace of Coins คิดหวังสิ่งใดไว้จะได้รับสิ่งนั้นเห็นไหมคะ ยิ้มแฉ่งเลย เทพธิดายิ้มแฉ่ง เอาล่ะ ถ้าคุณคาดหวังอยากให้ทุกอย่างเป็นไปทิศทางที่ดีก็แค่รอสถานการณ์ แต่ถ้าคุณคาดหวังการเริ่มต้นใหม่บอกเลยว่าคุณก็ lucky นะ lucky in love lucky in game สำหรับการ์ดใบนี้นะ อีกหนึ่งใบ Judgment การเริ่มต้นใหม่ New Love New Life New Beginning กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ ในช่วงอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ขึ้นมาอีกครั้งแล้ว Queen of Swords อาจจะมีการติดต่อกลับมาจากเขาอย่างไม่คาดฝัน ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วเป็นอะไรที่เกินคาดสำหรับคุณ Queen of Swords ขึ้นสองครั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น หรือตัวคุณเองอาจจะ move on ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หรือคุณอาจจะตัดสินใจเลือกสิ่งใหม่ๆอย่างรวดเร็ว เอที่ออกมาบอกว่าคุณไม่ได้รอคอยแล้วไม่ได้คิดที่จะหวนกลับคืนแล้ว แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ คิดถึงความคิดถึงอยู่ตรงนั้น แล้วก็หวังเขาก็มีความหวังว่าจะได้คุยกัน แต่ในเวลานี้ยังไม่มีการ take action นะคะ อาทิตย์ที่จะถึงมันเป็นอาทิตย์ของคุณล้วนๆในการเริ่มต้นใหม่ เอาละ ขอคำแนะนำจาก Romance Angel Archangel ขอคำตอบค่ะ Healing Angel อยากจะบอกอะไรคะ เอาละ อืม New Love ไม่เกินคาด ไม่เหนือความคาดหมาย คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ กับรักครั้งใหม่กับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าสบายใจกว่า คุณมองหาความสบายใจ คุณมองหาความลงตัว คุณมองหาความเข้าอกเข้าใจค่ะ คุณไม่ต้องการอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือคลุมเครืออีกต่อไปแล้ว นี่คือตัวคุณนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น Opportunity โอกาสครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ทางเลือกใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเวลาเร็ววันนี้นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อความศรัทธาอีกครั้งหนึ่งคนเรานะคะ คุณมีโอกาสได้พบรักแล้ว แล้วก็รักครั้งนี้นะคะ มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ก็อาจจะไม่ใช่กับคนที่ใช่ง่ายจะตายนะ เราไปทำให้ยุ่งยากละ เพราะว่าเราพยายามทำให้คนที่ไม่ใช่กลายเป็นคนที่ใช่ ซึ่งมันยาก ถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณจะพบเจอรักที่ดี รักครั้งใหม่ ใครคนนั้นที่เป็นของคุณรอคุณอยู่ คุณก็จะได้พบรักครั้งนี้นะคะ มันจะเต็มไปด้วยความสบายอกสบายใจ เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในกันและกันได้ ความซื่อสัตย์ชัดเจนลงตัวในความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ รักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆ new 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 นะคะ คือการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่จะถึงบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางได้พบเจอกัน แต่อาจจะต้องเลื่อนนะสำหรับบางท่านเนี่ย new love บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเหมือนมีการนัดออกเดทแต่ยังไม่ได้เจอกัน อาจจะนับจากนี้ สองสาม เดือนค่ะนะทุกอย่างมันก็คงจะเริ่ม ใกล้เข้ามาละทุกอย่างการทิศทางชีวิตความรักของคุณก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้ว เป็นกำลังใจให้ราศีกันย์ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ